สารสนเทศคอมพิวเตอร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวปทุมพรเมืองเมา
ไม่ต้องยิ้ม
ปริญญาสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต
ห้ามยิ้ม
สาขาวิชาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์
อมยิ้มนี่แหละ
เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวหทัยทิพย์ขัตติยะ ปริญญาสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต
นี้
สาขาวิชาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ นางสาววริยาพุทธา
อ่า
นางสาวนวลถนอมไร่นากิจ
โค้งเดินตั้งสตินะ มีแปดคนอย่าให้เขาประจานกลางเวทีนะ
นางสาวภาวินีอินติ ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ นางสาวระพีพันธ์ใจเที่ยง
โค้ง อ่าถอย
นายวณัฐพงษ์สุวรรณศิลป์ นายณัฐวัฒน์ธีรวัฒน์วาที
โค้งงามๆหน่อยถอยรับเสร็จถอยแล้วก็
ถอยไปเลย
ถอยชิดโค้ง
โค้ง ขวา